ในโลกที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีรอบตัวเราเนี่ยนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่ามีส่วนผสมลับอะไรที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันทุกวัน หรือว่ารถยนต์ไฟฟ้าที่เราเห็นกันบนท้องถนน ส่วนผสมที่ว่านี้ก็คือแร่แรร์เอิร์ธนั่นเองครับ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงความสำคัญของมันกัน คืออะไรกันแน่ที่ทำให้หน้าจอสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีสีสันสดใสขนาดนั้น หรือว่าอะไรที่ทำให้มอเตอร์ของรถยนต์ไฟฟ้ามีกำลังแรงมากๆ คำตอบของคำถามนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ใต้เปลือกโลกของเรานี่เองครับ และตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นสนามแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ครั้งใหม่ของโลกไปแล้ว เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เมื่อไม่นานมานี้สหรัฐอเมริกาได้มีการเคลื่อนไหวครั้งสำคัญเลย คือไปจับมือกับไทยและมาเลเซียเพื่อพัฒนาห่วงโซ่อุปทานแร่หายากโดยเฉพาะ ซึ่งการเคลื่อนไหวนี้มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนเลยว่าแร่พวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของธรณีวิทยาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกแบบเต็มๆ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมทั้งหมด วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันทีละประเด็นเลย ตั้งแต่ว่าทำไมมันถึงกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญขนาดนี้ แล้วจริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ใครเป็นคนคุมตลาดนี้อยู่ และที่สำคัญที่สุดอนาคตของการแข่งขันเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ทำไมจู่ๆแร่ที่คนส่วนใหญ่แทบไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ถึงได้กลายมาเป็นทรัพยากรที่สำคัญระดับโลกไปได้ คือคำว่าทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยเป็น keyword สำคัญเลยนะครับ ถ้าเป็นศตวรรษที่แล้วเนี่ยเราอาจจะนึกถึงน้ำมันหรือว่าเหล็กกล้า แต่ในยุคดิจิทัลแบบนี้ การควบคุมแร่แรร์เอิร์ธมันก็เหมือนกับการกุมอนาคตทางเทคโนโลยี พลังงานสะอาด ไปจนถึงอำนาจทางการทหารเอาไว้ในมือนั่นแหละครับ และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้มหาอำนาจของโลกต่างก็ลงมาแข่งขันกันอย่างดุเดือด เอาละครับ ทีนี้ก็ได้เวลามาทำความรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ้าแร่แรร์เอิร์ธกันแล้ว ชื่อของมันเนี่ยเอาจริงก็อาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปได้เหมือนกันนะครับ ถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์ แร่แรร์เอิร์ธหรือ REEs เนี่ยนะครับ มันคือกลุ่มธาตุโลหะทั้งหมด 17 ชนิด ที่มีคุณสมบัติพิเศษคล้ายๆกัน ซึ่งไอ้คุณสมบัติเฉพาะตัวพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในอุตสาหกรรมไฮเทคต่างๆ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ ถึงแม้ชื่อของมันจะเป็นแร่หายาก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย แร่พวกนี้มีอยู่เยอะมากนะครับบนเปลือกโลก ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมีน้อย แต่อยู่ที่ว่ามันกระจัดกระจาย แล้วก็ไปปะปนกับแร่อื่นๆ เต็มไปหมด ทำให้การสกัดออกมาให้บริสุทธิ์เนี่ย ทั้งซับซ้อน แพงมาก และที่สำคัญเลยคือสร้างมลพิษสูงมากๆด้วย ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพว่าแร่แรร์เอิร์ธเนี่ย มันเหมือนกับเป็นวิตามินสำหรับเทคโนโลยีเลย คือเราใช้มันในปริมาณที่น้อยมากๆ น้อยจริงๆนะครับ แต่ถ้าขาดมันไปเมื่อไหร่ อุปกรณ์ไฮเทคเหล่านั้นก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือบางทีอาจจะทำงานได้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำ คือแร่พวกนี้มันแฝงตัวอยู่ในแทบทุกอย่างรอบตัวเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุยูโรเพียมที่ทำให้จอทีวีมีสีแดงสดสวยงาม หรือนีโอดิเมียมที่ใช้ทำแม่เหล็กกำลังสูงมากๆ ในมอเตอร์รถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็กังหันลม พูดง่ายๆก็คือ มันคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกพลังงานสะอาด และโลกดิจิทัลอย่างแท้จริงเลย ที่สำคัญคือขนาดของตลาดเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ รายงานจากหน่วยงานสำรวจธรณีวิทยาของสหรัฐหรือ USGS เนี่ยชี้ชัดเลยว่ามูลค่าของอุตสาหกรรมนี้มันสูงถึงหลายแสนล้านดอลลาร์ และแนวโน้มความต้องการก็มีแต่จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามกระแสของโลก พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญขนาดไหน คำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่กุมทรัพยากรอันล้ำค่านี้ไว้ในมือมากที่สุด เรามาดูข้อมูลจริง ๆ กันเลยดีกว่าครับ จากตารางนี้เราจะเห็นภาพรวมของการกระจายตัวของแร่สำรองทั่วโลกได้ชัดเจนมากเลยนะครับ จะเห็นว่าจีนนำมาเป็นอันดับหนึ่งแบบทิ้งห่างมากๆ ตามมาด้วยบราซิล อินเดีย แล้วก็ออสเตรเลีย ส่วนประเทศอื่นๆ ก็มีปริมาณสำรองลดหลั่นกันไป แต่พอเราเอาข้อมูลมาทำเป็นกราฟแท่งแบบนี้นะครับ โอ้โห ภาพมันยิ่งชัดขึ้นไปอีก เห็นได้เลยถึงความแตกต่างอย่างมหาศาลของปริมาณแร่ที่จีนมีอยู่ เมื่อเทียบกับอันดับ 2 อย่างบราซิล แล้วก็อันดับ 3 อย่างอินเดีย คือมันต่างกันเยอะมากจริง ๆ 44 ล้านตัน ตัวเลขนี้ตัวเลขเดียวเนี่ยนะครับ มันบอกอะไรได้มากมายเกี่ยวกับอำนาจของจีนในตลาดแร่หายากของโลกเลย คือการที่จีนครอบครองแร่สำรองมากถึงเกือบครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ความได้เปรียบทางเศรษฐกิจเฉยๆนะครับ แต่มันคือเครื่องมือต่อรองเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังอย่างยิ่งในเวทีโลกเลยทีเดียว พออำนาจมันไปกระจุกตัวอยู่ที่เดียวแบบนี้ มันก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะนำไปสู่การแข่งขันที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพื่อแย่งชิงความมั่นคงทางเทคโนโลยีสำหรับอนาคตนั่นเองครับ แต่สมรภูมินี้มันก็ซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ แม้จีนจะดูเหมือนเป็นผู้นำ แต่ภาพรวมจริง ๆ มันมีรายละเอียดมากกว่านั้น คือจีนเองถึงจะมีแร่สำรองมหาศาล แต่ก็ยังต้องนำเข้าจากเมียนมาอยู่ ในขณะที่บราซิลมีศักยภาพสูงมาก แต่ยังผลิตได้ไม่เต็มที่ ส่วนสหรัฐถึงจะมีเทคโนโลยี แต่แหล่งผลิตในประเทศกลับมีจำกัดมาก ทำให้ตอนนี้ประเทศอื่น ๆ อย่างออสเตรเลีย อินเดีย หรือเวียดนามกำลังพยายามเร่งพัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นมา เพื่อสร้างสมดุลใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วข้อสรุปที่สำคัญที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขุดแร่แล้ว แต่มันเป็นเรื่องของอำนาจ การควบคุมห่วงโซ่อุปทานทั้งหมด ตั้งแต่ต้นน้ำคือเหมือง ไปจนถึงปลายน้ำคือผลิตภัณฑ์ไฮเทค ใครทำได้ก็เท่ากับกุมอนาคตของการแข่งขันทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของโลกไว้ในมือนั่นเองครับ และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันนะครับว่า ในโลกอนาคตที่ทุกอย่างมันเชื่อมต่อกันด้วยไฟฟ้าและเทคโนโลยีแบบนี้ การควบคุมแหล่งที่มาของส่วนประกอบพื้นฐานที่สุดเหล่านี้ ใครกันที่จะเป็นผู้ควบคุมมัน และนั่นอาจจะเป็นตัวกำหนดผู้ชนะในการแข่งขันระดับโลกครั้งต่อไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ